ฮะอะไรนะ อ๋อวันนั้นมาดูไลฟ์สดไม่ทันใช่ไหม ทันว่า วันที่ต่ออายุวันสิ้นสุดวันสุดท้ายวันไหนไม่รู้ใช่ไหม วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับคนที่จะต่ออายุวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 2568 กลุ่มต่ออายุทุกคน ขยายเวลาให้ก็จริงคนที่กลุ่มต่ออายุทั้งหมด ต้อง ลงทะเบียนให้เสร็จระบบของกรมการจัดหางานนะครับ ยื่นบัญชีรายชื่อเขาเรียกว่า name list ทำให้เสร็จ ทำ name list ให้เสร็จก่อนไม่อย่างนั้นระบบเขาปิดทันทีคนไม่สามารถต่ออายุได้ถ้าไม่มีรายชื่อจากกลุ่มการจัดหางาน list รายชื่อ name list ถ้าไม่มีก็คือ กลุ่มการจัดหางานการต่อใบอนุญาตทำงานและวีซ่าเขาขยายเวลาให้แต่จริงๆก็ระบบปิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 68 ทันทีนะครับถ้าปิดระบบไปแล้วไม่มีบัญชีรายชื่อไม่มี name list ก็คือไม่สามารถต่ออายุได้ครับ
เอาละ
ได้ยินเนาะ ขอบคุณครับ
สองเครื่องเนาะ